สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ฝากท้องไว้กับอาหาร ญี่อาหารเกาหลีค่ะบ่แม่นญี่ปุ่นค่ะ เขาเจ้าเขียนว่า That crazy hot hot spicy ว่าซั่นเผ็ดแบบพี่บ้าพี่บออีหยังดอกไอ้ขวัญว่า ป้าลองซื้อไปกินดูซิมันจะเป็นยังไงว่าซั่นก็เลยอ่ะห่อเดียวคงสิบ่อิ่มเลยเอาสองนะคะ มันเขียนว่า That crazy hot pot โอ้ That crazy hot hot spicy ว่าซั่นเด้ มาลองเบิ่งมันสิ spicy ส่ำใด อ่านบ่ค่อยถูกดอกเด้อภาษาอังกฤษนะบ่แข็งแรง แต่ว่ามันเขียนหม้องนี้ว่ามีเคอรี่นำอันนี้ก็บ่เคยกินเด้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันสิเป็นจั่งใดส่วนส่วนผสมข้างในมันก็จะมีอยู่ สองซอง อันนี้ก็สิเป็น ซอส ส่วนอันนี้น่าจะเป็นงากับอันนั้นห้วยเนาะ เดี๋ยว ลวกเส้นก่อนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้กินอิหยังที่มันง่ายๆค่ะ มื้อเพิ่มพลังก่อนมื้อนี้สิไปซื้อของพี่น้องเอ้ย ตุนอาหารอีกรอบแปดสิบแปดเนาะค่ะเพราะว่าตุนมามันก็เริ่มบกเขาก็ต้องตุนใหม่ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้รู้สึกว่าร้านรวงหลายๆร้าน ก็เริ่มปิดไปแล้วนะคะ ร้านเสื้อผ้าในเมืองก็ปิดแล้วนะคะเฮาก็ต้อง ฝ่าฝ่าไว้ตัวให้ท่านอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้ว่า อาหารไทย ถ้าเฮา อยู่ต่างประเทศเนี่ยค่ะเฮาต้องกินพวก เครื่องปรุงที่เป็นของไทยนะคะบ่ว่าสิเป็นซอสหรือพวกอาหารแห้งเครื่องปรุงต่างๆ ถ้าเฮามีเงินนะคะ พูดถึงถ้าเฮามีเงินพอสิซื้อสำรองไว้ได้ของที่มันซื้อเก็บไว้ได้โดนได้นะควรซื้อนะคะ เพราะอีหยัง เพราะว่า เพราะว่า ของทุกอย่างมันนำเข้ามาจากต่างประเทศเนาะมันนำมันนำมาจากประเทศไทยทุกทุกทุกประเทศ มันก็จะเกิดการขาดแคลน และอีกอย่างหนึ่งการขนส่งอีหยังถ้าหากว่าปัญหามันคลี่คลายได้จั่งใดก็ต้องได้กินของราคาแพงอยู่แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิออกไปหาซื้อมาเพิ่มไปอีกเด้ค่ะ แม่น้อยก็ได้ บ่มีเงินก็ว่ามีแนวกินอยู่เรือนก็โอเคนะคะ เส้นก็น่าจะเหมือนมาม่าเกาหลีทั่วไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสวีเดนเพิ่นยังบ่ได้ประกาศเป็นทางการ แต่เราก็ใช้ ความคิดแล้วก็กระตือรือร้น ตอนนี้ต้องเอาตัวรอดของตัวเองค่ะ เอ้าบ่รู้ว่าเขาสิประกาศปิดยามใดจั่งใดที่แน่ๆถ้ามีมันก็สบายใจเห็นบ่คะช่วงที่ผ่านมาเราก็บ่บ่ตื่นเต้นบ่วิตกจริตสักเท่าใด แต่ว่าก็ยังวิตกอยู่นั่นแหละแต่ว่าเรื่องอาหารการกินอย่างน้อยก็ยังนึกได้อ้ออยู่ห้องใต้ดินเราเหลือหยังแหน่อยู่เทิงบ้านเราเหลือหยังแหน่เนาะพี่น้อง อย่างน้อยก็มีเมนูอาหารบ่ให้เราเบื่อหน่ายในช่วงที่เราอยู่บ้านนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวรอให้เส้นมันสุกก่อนนะคะ ใส่ซอสไปแล้วจากทั้งสองซองนะคะ ส่วนเส้น เดี๋ยวก่อน เอาให้เบิดน้ำนี่แหละค่ะ หน่อยย่านเส้นมันแข็ง รู้สึกว่ามันจะแข็งกว่า เส้นที่แม่น้อยเคยกินในซ้ำมั่งนี่ นะยังแข็งอยู่พี่น้อง ใส่น้ำจังหน่อยก่อน มันยังแข็งหน่อยจังหน่อย อีกสักครู่ค่ะ อ่า โอเคแม่น้อยก็จะตักใส่จานนะคะ เราจะไม่เอาน้ำมัน เดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น มันจะบ่เจ้มจนเนาะ อืม เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาคนให้ดูนะคะ คนให้เบิ่งค่ะ โอ้ ก็สีแดงอยู่นะ แต่ว่ารสชาติจะเป็นจังใดเด้อ เคซี่ฮอตฮอตเพิ่นว่า ก็สิเคซี่น้ำเจ้านี่แหละ ก็ฮู้แต่ว่าฮอตฮอตแปลว่าเผ็ด เคซี่เป็นว่าบ้าบ้าบอบอ ข้อยก็สิบ้าบ้าบอบอเผ็ดน้ำเจ้านี่แหละเอา ไป สีสันไก่ๆกับประมาณนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองเบิ่งจ้ะ โอ้เส้นมันเหนียวดีอยู่จ้ะ แต่ว่าร้อนมาก ก็จะกินได้คือกระเจ้าได้หูดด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 ูด อืม อันดับแรกเผ็ดค่ะ เส้นเหนียวนุ่ม หอม เผ็ดค่ะเผ็ด ถ้าเปรียบเทียบกับ อีกอันนึงที่ว่าเผ็ด ซองสีดำน่ะ แม่ว่าแม่น้อยว่าอันนี้ก็ เผ็ดค่ะเผ็ดเผ็ดบอกเลยว่าเผ็ด คนอื่นเขาเครียด กินบ่ได้ มีแต่ข่อยนี่ล่ะ เครียดแล้วกินได้ <laughs> น้องว่า โอ้เผ็ดพี่น้องเลย เผ็ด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 ออกหอด อัดคลิปรอบหน้า บอกนะ กินมื้อละจักรอบนอนยามใดตื่นยามใด บ่มีรอบพี่น้องเลยข่อยว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ บ่มีเวลาเวลาเลยแฮงบ่มีกฎระเบียบให้ชีวิตเลย ช่วงอยู่เรือนกับเจ้าของนี่ พยายามบ่เบิ่งคลิปกิน คันเบิ่งคลิปกินนี่จินตนาการแล้วน้ำลายยากแล้วแหม อยู่บ่ได้แล้วต้องมาค้นตู้แล้วพี่น้องเอ้ย น่ามักเบิ่ง สารคดี เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบิ่งคลิปนู่นนี่นั่น สิพยายามเน้นบ่เบิ่งเขากินนะ แต่ว่า เบิ่งลางเทื่อตอนนั้นเป็นแพงพากันกินข้าวเขาก็อยากนำพี่น้องอะจำเป็ดเป็ดอยู่ มันเป็นแนวกินอีสานเนาะ แนวมัก โอ้ยกินไปกินมาออกฮ้อนปากพี่น้อง ใช่ปะ กินไปกินมาอันนี้ออกเผ็ดหวาน พี่น้องกินแล้วคันกลาง ก็เลยสิอิ่มซ้ำซะ กำลังกินกินอยู่อาอ้อยโทรมาเรื่องน้ำยาล้างแผล ว่าโรงพยาบาลก็บ่มี ก็เลยติดต่อซื้อน้ำยาล้างแผลสิได้ติดต่อหาซื้อน้ำยาล้างแผลส่งไปลูกค่ะ ตอนนี้มีอยู่สามขวดใส่ได้อยู่ แต่เฮาก็อยากสบายใจเนาะ สามขวดกันเฮาซื้อไว้เพิ่มได้เฮาก็สิซื้อไว้เพิ่มนะคะ มื้อนี้กำลังติดต่อเขาอยู่ โอ้กินบ่หมดดอกพี่น้องบัดมีคนกันฉากดอก ถ้ากั้นฉากแล้วมันบ่แซ่บเด้อ เอาไปที่ซะก่อนเนาะ แล้วมันจะเอาไปซื้อของเติมของทิ้งขยะ ติดต่อซื้อแอลกอฮอล์ให้ลูกแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะแอลกอฮอล์ล้างมือกับเจลมีแล้วนะคะ ช่วงนี้มันแง่กันไปจ้ะ โอ้ยจะได้มาม่ากำลังกินแซ่บๆค่ะมีคนกลางๆมาหน่อยกินบ่ได้อีกค่ะต้องรอก่อนนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ